สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาฟังคำสอนของปราชญ์สโตอิกครับ ท่านเซเนกานะบอกว่า การมีความสุขที่แท้จริงคือการดื่มด่ำกับปัจจุบันนะฮะ ครับนี่เป็นคำพูดของท่านสั้นๆนะครับ True happiness is to enjoy the present นะครับ แล้วก็อะไรสักอย่างนะ ก็ไปสอดคล้องกับอีบุ๊ก เล่มใหม่ล่าสุดผมนะครับที่ เพิ่งวางจำหน่ายไปครับนะ สิบสี่ถึงสิบเก้า ตุลาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปกนะครับ สามารถซื้ออ่านได้นะสำหรับใครที่สนใจเรื่องของการ ดื่มด่ำกับปัจจุบันขณะซึ่งเป็น แก่นนะผมว่านะเป็นแก่นเป็นเป้าหมาย ที่ชาวสโตอิก เขาต้องฝึกให้ได้ครับนะ ท่านเซเนกาท่านหนึ่งที่บอกเลยว่านะ การมีความสุขที่แท้จริงคือการดื่มด่ำกับปัจจุบัน โดยไม่ต้องพึ่งพาความหวังหรือความกังวลที่ยังมาไม่ถึง ไม่ไม่ต้องหันเหจิตใจด้วยความหวังหรือความกลัว แต่ควรพอใจสิ่งที่เรามีอยู่ในขณะนี้ เพราะเพียงพอแล้วสำหรับ ผู้ที่รู้จักพอ ผู้ที่มีความสุขแบบที่จะไม่ต้องการสิ่งใดอีกเลย เพราะพอนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาตินั้นอยู่ในตัวเรา และ อยู่ใกล้แค่เอื้อมครับนี่ครับ เป็นคำสอนของท่านเซเนกาซึ่งเป็น สุดยอดนักปราชญ์สโตอิก ต้นแบบนะที่เรา คุ้นเคยกันดีครับ เป็นคำพูดที่ดึงสตินะนะผมนะ คือผมอยากทำอ่ะไม่อยากทำเดี๋ยวผมผมตั้งใจว่าจะลองทำดูคือ ผมจะเอาคำพูดของนักปราชญ์สโตอิกครับ ทำเป็น ทำเป็นอธิบายนะเอาคำพูดมาอธิบายวิธีการฝึกนะ เพื่อให้ท่านนั้น เผื่อบางคนเผื่อบางคนนะ ฟังตอนก่อนนอนนะจะได้สงบใจนะแล้วก็ บางคนก็ตอนตอนเช้าฟัง ตอนเช้าเพื่อได้แรงบันดาลใจก็ดีเหมือนกันนะ คนยังก็ทำหลายหลายเดี๋ยวผมทำเป็น playlist แล้วกันนะ เรื่องนี้น่าสนใจนะเพราะว่า เรื่องของ คำสอนสโตอิกครับแนวทางพวกนี้นะเป็นสิ่งที่ มันทำยากครับ ด้วยความที่ธรรมชาติมนุษย์อะคือมันสวนทางกับธรรมชาติมนุษย์ละกันพูดง่ายๆนะ มันสวนทางกับธรรมชาติมนุษย์ดังนั้นเนี่ย ทางที่ดีครับเราจำเป็นจะต้อง เรียกว่าตอกย้ำตอกย้ำทุกวันครับ มันคล้ายกับ คำสอนของทางศาสนาเหมือนกันนะ ต้องฟังทุกวันครับฟังแล้วสงบใจ แต่พอเลิกฟังแล้วก็ฟุ้งซ่านเหมือนเดิม <laughs> อันนี้นี่เป็นเรื่องจริงนะนั้นเนี่ย แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับมนุษย์เรามันฉลาดครับเรามันเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนั้นเนี่ย ความคิดอะทำให้เราฟุ้งซ่านนะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่มี เขาเรียกว่าอ่าเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นตัวถ่วงล่ะครับเรียกว่าอะไรนะ เรือมันมันต้องมีเสาเสาเข็มหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม ยึดเอาไว้ครับปักยึดไว้นะถ้าเราไม่ไม่มีตัวยึดไว้อะ ผมนึกภาพนะนึกไม่ออกอะไรสักอย่าง นั่นแหละต้องมีสักอย่างที่ยึดเราเอาไว้ครับ ถ้ามันยึดเราไว้นะ เราก็จะ ไปไหนไม่ไกล เราก็เหมือนว่าวครับเปรียบเทียบอีกอย่างนึงเราก็เหมือนว่าวครับที่ ที่ลอยไปตามลมครับเราต้องมีเชือกที่ดึงมาไว้ แล้วมาปักเอาไว้ครับนะ ต้องปัก ต้องยึดเอาไว้ อ่าสมอเรือใช่ใช่สมอเรือครับนะครับ เราจะไม่ต้องมีสมอครับ ผมว่า คำสอนของสโตอิกแหละ ก็คือสมอครับที่ทำให้เรานั้น มีจุดหลักยึด โดยเฉพาะทำให้เรานั้นสงบ ใจสงบลงแล้วก็ ยอมรับ สิ่งที่เป็นธรรมะหรือธรรมชาตินะครับ เช่นกันครับ กับคำพูดนี้ ความสุขแท้จริงคือการดื่มด่ำกับปัจจุบัน โดยไม่พึ่งพาความหวังหรือความกังวลที่ยังมาไม่ถึง ไม่จำเป็นต้องหันเหจิตใจด้วยความหวังหรือความกลัว แต่ควรพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ในขณะนี้ เพราะเพียงพอแล้วสำหรับผู้ที่รู้จักพอ ผู้ที่มีความสุขแบบนี้ จะไม่ต้องการสิ่งใดอีกเลย พระพระพรที่ยิ่งใหญ่สุดของมนุษยชาตินั้นอยู่ภายในตัวเรา และอยู่ใกล้แค่เอื้อมครับ พอใจปัจจุบันครับนะ พอใจสิ่งที่เรามีอยู่ในขณะนี้ เพราะเพียงพอแล้วสำหรับผู้รู้จักพอครับ อดีตจบแล้วฮะ อนาคตยังมาไม่ถึงครับ ทำไมเราจะต้อง เป็นหมากับเงาเลยล่ะ อยู่กับก้อนเนื้อที่คุณ งับมันอยู่ครับ อยู่กับสิ่งที่คุณมีอยู่ครับก็พอฮะ แล้วทางการฝึกครับนะฮะหนึ่งคือ ฝึกสติและก็อยู่กับปัจจุบันซะ ลองตั้งใจครับอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังทำขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในการพักผ่อนนะครับโดยไม่ปล่อยให้ความคิด พาไปสู่ความกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือความเสียใจในอดีตนะเนี่ย จดจ่อกับงานที่ทำครับ นี่ครับ เราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ตลอดเวลานะครับแค่จดจ่อกับกิจ กับกิจการในงานที่คุณทำครับแค่นี้พอนะฮะ สอง ฝึกความกตัญญูรู้คุณครับ จดจำและขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่กับชีวิตฮะ เช่น ยังมีสุขภาพดีอยู่ ความสัมพันธ์ดีอยู่ หรือโอกาสต่างครับ การซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีอยู่นั่นแหละ ช่วยให้คุณรู้สึกพอใจสิ่งที่คุณมีครับ ลดความคาดหวังในอนาคตครับ แม้ว่าคุณจะมีวางแผนที่ดีครับ แต่ว่า อนาคตนั้นยังมาไม่ถึงครับ เตรียมตัวไว้ครับ เตรียมตัวไว้ คาดหวังสิ่งดีครับ แล้วก็วางแผน เผื่อใจรับมือกับสิ่งที่เลวร้ายครับ ถ้าคุณวางแผนรับมือ ทั้งสองฝั่งไว้แล้วนะครับ ก็อย่ากังวลนะครับ มาสิ เรื่องดีฉันจะอาแขนรับ เรื่องร้าย ฉันก็มีตัว support อยู่ ฉันก็มี backup ที่เป็น plan B อยู่ ไม่กลัวครับนะ plan A เนี่ย รอรับโอกาสครับ plan B เนี่ย รอรับกับอุปสรรคครับ ถ้าคุณมี plan A plan B นะ อย่ากังวลไหมครับ Enjoy the moment ไปนะ สี่ครับ ฝึกการปล่อยวาง ความกลัวและความหวังไหมครับเพราะอะไรครับ ความกลัว เป็นแค่ความคิดครับ ความหวังเป็นแค่ความคิดไม่ใช่ความจริงครับ อย่าปล่อยมันมาคุมชีวิตคุณฮะ จงเลือกมองชีวิตในเชิงบวกซะ เปิดใจความเป็นไปได้ต่างๆครับ โดยไม่ยึดติดผลลัพธ์ที่เจาะจง อาแขนรับโชคชะตาครับ Enjoy the moment ครับ แล้วคุณจะปล่อยวางความกลัวความหวังนะครับ ความกลัวอยู่ในความคิดครับ ความหวังอยู่ในความคิดฮะ ความฟุ้งซ่านครับ ความฟุ้งซ่านจะหมดไปถ้าคุณอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับกิจ อยู่กับงานที่คุณทำในตอนนั้นฮะ พอแล้วครับนะ สุดท้ายครับ ยอมรับและพอใจสิ่งที่คุณมีครับ มันก็คล้ายกับความกตัญญูนะ คือถ้าคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ครับ ลดความต้องการที่ไม่มีที่สุดได้ครับนะ Enjoy the moment ครับ ผมว่าสำคัญนะ ผมก็พยายามฝึกช่วงนี้ผมฝึก Memento Mori แล้วผมพยายามเผื่อนะเออถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ย จะพลัดจะผลูอ้าวชิบหาย ตายไปทำไงวะ <laughs> ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะ เราทำสิ่งที่เราอยากจะทำไปเลยดีกว่านะ แต่ว่าทำคอนเทนต์ที่เราอยากจะทำครับ ให้ ให้กับโลกใบนี้ไปครับ แล้วก็พยายาม enjoy the moment ไหมครับ Memento Mori ครับ เป็นสิ่งที่ทาง Stoic เขาสอนนะครับ ถ้าเรามีการเรียกว่ามีวินัยนะ มีสติ อะไรเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ แค่เราทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็ enjoy มันครับ ดื่มด่ำครับทุกอย่างครับ ถ้าเราดื่มด่ำปัจจุบันได้นะ ผมว่า ช่วงเวลาที่เรามีอยู่ในตอนนี้ คือเวลาที่ดีสุดนะฮะ ก็เป็นไอเดียพี่ต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ